ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อด ได้ครีมเติมน้ำให้ผิวไซส์ใหญ่1ชิ้น ได้เซรั่มวาลากิอีก1ชิ้น ได้สบู่อีก1ก้อน ได้ ครีมกันแดดนางร้ายอีก1 999 ถูกมากที่สุดแล้วอันนี้ให้แบบโปรแบบวันเกิดสุดๆใครเอากดได้เลยนะคะใครขวัญจิหายไปไหนคะขวัญจิเหรอไปมีความสุขกับชีวิตอยู่ค่ะสาว ไปมีความสุขกับชีวิตอยู่ นี่แล้วก็ล้างเธอมันใช้แทนครีมอาบน้ำได้เลยแล้วผิวยังชุ่มชื้นอยู่สำหรับตัวนี้นะผิวยังให้ความชุ่มชื้นอยู่เธอได้899เธอกดเลยค่ะคุ้มมากค่ะ เกินเรื่องแล้วค่ะ โอนแล้วกลัวหมดโอนก่อนเลยใช้อย่าลืมกดคูปองเขานะอย่าลืมกดคูปองเขานะคะอย่าลืมกดคูปองเขานะโอนเลยอย่าลืมกดคูปองเขา เดี๋ยวมันหมดนะเพราะว่าหนูใส่ไว้ให้100เซตเท่านั้นนะคะหนูใส่ไว้ให้100เซตเท่านั้นนะ เนี่ยผิวมันจะแบบมีความชุ่มชื้นอะ ตัวสครับนะใครเอากดได้เลยเนื้อมันแบบไม่บาดผิวนะคะเนื้อไม่บาดผิว ใครเอากดได้เลยหรือใครอยากได้สครับอย่างเดียวมีไหมถ้าใครอยากได้สครับอย่างเดียวปกติสครับขายอยู่ที่395 บาท ยังไม่ขาย ตลกปะยังไม่ขายเดี๋ยวพี่เก่งตกใจยังไม่ขาย ยังไม่ขายดีกว่า เดี๋ยวพี่เก่งแบบจึ้งสารอึ้งนึกออกปะ
บางคนได้เซตนี้ไปแค่889เอง
เห็นไหม แก
ดีมาก
ใครไม่กดใครใช้อยู่แล้วกดได้เลย แม่คูปองแก๊ปติดหรอเดี๋ยวเขาจะติดต่อมานี่เขายังไม่ติดต่อมาหรอ เขาติดต่อมายัง พี่เก่งเตรียมปิ้นเฮ้อเป็นไงล่ะ
ได้แล้ว
ใครเอากดตะกร้าได้เลยเป็นไงจะขึ้นฮอต100แล้วนะตะกร้า999อ่ะเธอไม่เอาฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะแล้วแต่เลย
เพราะบางคนได้889เอง
<coughs> เราให้อะไรได้อีกพี่เก่ง
มิวสิกข้างหลังไม่มีตัวอย่าง
มามูเหรอ
มามูเขาก็ได้เขาก็ลดอยู่แล้วนะจาก350มันเหลือ310 บาทเองนะที่พี่จะกดซื้ออ่ะ
เหรอ
ปกติ350
เดี๋ยวหนูทำไม่นี่ให้ ลด น้ำหอมใครจะเอา มีคนอยากได้น้ำหอมใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูเอาน้ำหอมอาหรับขึ้นให้ก่อน ไม่อนุญาตให้เอารูปไปใช้ในเชิงพาณิชย์ใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับน้ำหอมอาหรับนะเดี๋ยวหนูยกน้ำหอมอาหรับขึ้นให้พี่เก่งยกน้ำหอมอาหรับขึ้นมาแต่ละตัวขึ้นมาเลยค่ะ น้ำหอมอาหรับ ปกติขายอยู่ที่ขวดละ180 บาททุกขวดวันนี้หนูลดให้ ไม่ให้เอารูปไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะคะหนูฟ้องนะ
บางอันก็มีไม่แกะยังไม่แกะ
เพราะว่ามันไม่ใช่แบรนด์หนูแล้วก็เขาไม่ได้จ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์เนอะ
บอกกลิ่นไม่ต้องแกะ
และที่จริงๆคือที่ผ่านมาเขาใช้รูปหนูจะน่าเกลียดเกินไปหนูก็เลยแบบพัก โอเค น้ำหอมอาหรับปกติขวดละ180 บาท ไม่คุ้มเลย คุ้มไหม
ไม่คุ้ม
จริง
แต่ได้ขำ
อะไรนะคะ
ไม่คุ้มแต่ขำขำ
ไม่คุ้มแต่ขำๆเนาะ ขำไม่ออกทำไงอ่ะ เอามา135 บาทพอ
อ๋อ
ทำราคาให้เลยเพราะว่าหนูเป็นคนทำราคาเองตรงนี้ ดีไหมสาว วิบางขวดก็เหลืออยู่ไม่เยอะ
ใช่
คิดถึงจุบแล้วตอนนี้
ข้างบนเละอยู่พี่จะบอกรอแป๊บหนึ่ง
เละมากเลยใช่ไหม
ใช่ แต่ทำไม
สถานการณ์ข้างบนแย่ใช่ไหมล่ะ
ที่สุด
แล้วเครื่องนี้ใช้ลำบากด้วย นี่กี่โมง
สองทุ่มครึ่ง
น้ำหอมอาหรับอ๋อขอโทษ น้ำหอมอาหรับค่ะ ปกติขายอยู่ที่180 บาททุกขวด เดี๋ยวมันจะดีลมันจะเกิดขึ้นของมันเนาะ เดี๋ยวพี่เก่งช่วยเช็คให้หน่อยว่ามันจะเกิดขึ้นไหมดีลนั้นอะ พี่เก่งดูในสต็อกหน่อยสิว่าอีชุด109อีชุดเซ็ตนางไม้เหลือกี่คนอะ ไปฮอต113ละ
เหลือแค่34เซตค่ะ
เซตนางร้ายเหลือ34เซตแล้วนะคะใครไม่จ่ายตังค์จ่ายตังค์ได้เลยนะอ่ะต่อไปค่ะอันนี้น้ำหอมอาหรับห้ามมาลูกหนูไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะน้ำหอมอาหรับนะคะกลิ่นหอมติดทนก็ต่ำ4 ถึง 5 ถึง 6 ชั่วโมงนะคะหอมเวลาฉีดคือฉีดฉ่ำๆวิธีการฉีดฉ่ำๆคือฉีดยังไง อย่างนี้คือฉีดฉ่ำๆ ไม่เวียนหัวเวลาขึ้นรถเพราะว่าหนูเป็นคนที่เวียนหัวน้ำหอมมากถ้าหนูฉีด counter brand ขึ้นรถหนูเวียนหัวหนูอ้วกแน่ แต่ปกติอะนั่งรถไม่เวียนหัวแต่ถ้าฉีดน้ำหอมมาเวียนหัว
อันนี้หอมมากอ่ะคุณหญิง
แต่อันนี้หอมมากน้ำหอมขวดยาวนี้คือน้ำหอมขวดยาวในตำนานเวอร์สำหรับหนูใครเอากดได้เลยนะคะอันนี้หอมมากกลิ่นคล้ายตัวของอิเซมิยาเกะนะคะกลิ่นคล้ายตัวของอิเซมิยาเกะหอมมากนะคะตัวนี้นะใครเอากดได้เลยนะคะใครเอากดได้เลยนะหอมจริงอะใครเคยใช้เขียนรีวิวขึ้นมาให้หน่อยตัวนี้เหลือ135 บาทค่ะจาก180 บาทใครเอากดตะกร้าได้เลยค่ะ ใครเอากดตะกร้าได้เลยขอใจให้หนูหน่อย
โอเคค่ะราคาตรงอ่ะ
ขอใจให้หนูหน่อยเร็วขอใจให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูจะได้แจกกล่องสมบัติให้ ปลายทางไม่มีเปิดค่ะ สครับดีมากนะเชื่อฉันเถอะ
ใช่มันเหมือนบำรุงไปด้วยนะตัวเนี้ย
สครับดีมากแล้วหนูจะบอกว่าต้นทุนสครับหนูว่าแพงกว่าสครับทั่วไปเยอะมากจริงๆสารสกัดก็คือเยอะมากสำหรับตัวสครับเซตนี้เซตนางร้ายใครเอากดตะกร้าไปเลยนะตัวเซตนางร้ายนะอ่ะน้ำหอมขวดนี้ใครเอาพิมพ์เลยค่ะ
ใช้เสร็จแล้วผิวไม่แห้งค่ะ ไม่ต้องพิมพ์กดเลย
ตะกร้าขึ้นฮอตไปเท่าไหร่แล้วเอ้ยกดเลยค่ะ กดเลยจาก180 บาทเหลือ135 บาทถูกมากแล้วเธออย่าลืมไปกดคูปองที่มีอยู่ข้างบนนี้หรือว่าเธอข้างบนเธออย่าลืมกดดูมันมีให้กดเพิ่มซื้อครบ299นะคะลด60 บาทซื้อครบ699ลด110 บาท จึง มันมีหมดนะใครได้คูปองอะไรจ่ายตังค์ก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อใหม่ จะได้คุ้ม เช็คสต็อกเลยค่ะอ่ะต่อไปน้ำหอมต่อไป ตัวนี้กลิ่นคล้าย Davidoff Cool Water ของผู้ชายค่ะตัวนี้จะมีความคล้ายตัวของ Davidoff Cool Water ของผู้ชายนะใครชอบกลิ่นหอมสะอาดสะอาดแบบผู้ชายสะอาดสะอาดนะแนะนำให้เอาคนนี้ไปคนนี้สำหรับน้ำหอมผู้ชายคนนี้คือตอบโจทย์มากนะคะอารมณ์แบบฝรั่งหล่อนะขึ้นมาจากน้ำแล้วสะบัดผมแล้วแบบมีซิกแพคแบบเซ็กซี่อันนี้คือตอบโจทย์มากสำหรับอันนี้นะคะใครเอากดตะกร้าได้เลยตัวนี้นะอันนี้หอมมากเหมือนกันมีไม่เยอะตัวนี้มีไม่เยอะเนาะพี่เก่งมีนิดเดียว
ใช่ค่ะมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะ มีไม่เยอะจริงๆตัวนี้มีไม่เยอะ
อืม
ในสต็อกมีไม่เยอะอะ
อืมมีหลักสิบ20
ประมาณเท่าไหร่ มีหลักสิบใครเอากดได้เลยเพราะว่าราคาดีมากราคาจึ้งสะจึ้งจึ้งสะอึ้งอีกแล้วมันมาจากไหน
มาจากไหนอ่ะ ตัวนี้จะหอมแบบสะอาดสะอาด
เนี่ยตอนเนี้ย โคตรหอมเลยอะ ที่สุดเอาไปเถอะ
อันนี้บอกทีเดียวนะ
ที่สุด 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 ปกติ180นะอันนี้วันนี้เหลือแค่นี้เองนะ135 บาท มีคูปองเพิ่มให้อีก มีคูปองให้อีก ต่อไปค่ะ ลิปนางร้าย ปกติแท่งละ259 บาท ในนี้มีครบ12สีป่ะคะ
ในลิปนางร้ายมีค่ะ
วันนี้หนูให้เหลือแท่งละ99 บาท โคตรถูก ได้อะไรเปล่าวะ ไม่ได้ด้วยซ้ำ ได้ขายเฉยๆอะ ถูกไปป่าวะพี่เก่ง
ถูก พี่เคยทำไว้ ต่ำสุด159มั้ง
แล้วโดนหักอีกอ่ะ
อืม
อ่ะถึงสวอสีให้ดูใครเอา ไม่ทันละทำราคาไปละ ลิปนางร้ายที่หนูปักหมุดให้ปกติแท่งละ259 บาท ถูกมากราคา ตาแตก ราคาตาแตก หนูสวอสีให้ดูนะคะ เอาสีไปให้หน่อย อันนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเหลือน้อยมาก ที่คิวชอบปะเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง วันนี้ขายเอาสังคมขายเอาหน้าเอาตา TikTok Shop เขาอุตส่าห์ให้คูปองมาใช้คูปองเขาให้หมดหน่อยปะ จะจ้างงานฉันไปเจอคนอื่นแต่ราคาก็เลยไม่จ้างละ
เบอร์สาม
เอาซะหน่อยปะ เอาให้มันจึ้งสระอึ้งไปหน่อยแกปะ ปากเราเนี่ยนะบุ๋ม
เบอร์สี่ไม่อยู่
เบอร์สี่ไม่อยู่เหรอคะ
ใช่
เบอร์สี่เว้นก่อนลิปนางร้ายต้องมีทุกสีฉันจะบอกให้ราคานี้สวยมาก เบอร์ห้าสวยมาก
เบอร์สี่กับ12ไม่อยู่
สวยมาก หาดึงอันใหม่มาเลยพี่เก่งหรือหาเจอไหมในนี้ดูให้หนูหน่อยหนูอาจจะเอาไปใช้
สี่กับ 12
เบอร์หกสวยมากสวยทุกสีหนูจะบอกให้นะหนูทำออกมาตัวนี้เป็นลิปออร์แกนิกนะคะก็คือคนท้องใช้ได้เด็กใช้ได้นะสำหรับตัวนี้นะคะใช้ได้เลยนะเป็นออร์แกนิกนะคะเน้นบำรุงเน้นให้ความชุ่มชื้นและติดทนนะคะและติดทนนะเดี๋ยวหนูสวอสีให้ครบก่อนแล้วหนูอธิบายให้ฟังอีกทีนึงเนาะแล้วจะบอกว่าราคาดีมากปกติหนูขาย259 บาทใช่ไหมนี่หนูให้ราคาดีมากแค่99 บาทเท่านั้นใครเอากดตะกร้าได้เลยนะคะใครเอากดตะกร้าได้เลยนะใช่หอมด้วยแต่ว่าพอใช้ไปสักพักหนึ่งถ้าเราสมมติว่าเราอะไม่เช็ดปากให้เรียบร้อยอะไม่เช็ดให้มันสะอาดอะมันอาจจะมีทำให้กลิ่นของลิปเปลี่ยนสีหรือว่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนกลิ่นได้นะคะเพราะเขาเป็นออร์แกนิกนะตัวนี้นะ เห็นไหมมีทุกสีใช้ดีจริงเนี่ย สีสวยมากแค่ไม่ได้ทำการตลาดแก นึกออกปะ คือเป็นดาราที่ขายของถูกมากเพราะอะไรไม่ได้ทำการตลาดทำเองกันอยู่ไม่กี่คน ขาดตอนนี้ขาดอยู่สองสี ขาดอยู่สองสีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์10และเบอร์11สวยทุกสีแท่งละ99 บาทเท่านั้นใครเอากดตะกร้าได้เลยใครเอาอันไหนกดตะกร้าได้เลยถูกมากในราคานี้ราคาดีที่ต้องมีจริงๆเบอร์สี่อ่ะสีชมพูค่ะเบอร์สี่สวยทุกสี
เบอร์สี่
สวยมากทุกสี สวยมากทุกสี
เบอร์12
เบอร์12ก็สวยเบอร์ท้ายๆอ่ะจะออกเป็นโทน tint ค่ะเนี่ยเบอร์ตั้งแต่เนี่ย9 10 11 12อ่ะจะออกเป็นโทน tint 9 10 11 12จะออกเป็นโทน tint อันเนี้ยคือฉันเป็นคนที่ถ้าเกิดจะผลิตลิปออกมามันต้องดีจริงๆนึกออกไหมเพราะว่าเป็นคนบ้าลิปสติกมากเป็นคนบ้าเครื่องสำอางมากแล้วอันเนี้ยคือตอบโจทย์แบบสุดๆเลยผลิตออกมาแล้วทุนก็ไม่ได้ถูก ทุนไม่ถูกนะ ทุกอย่างทุนไม่ถูก ใครเอากดตะกร้าได้เลยให้ดูสีหนึ่งรอบค่ะลิปนะคะเบอร์1ค่ะจะออกส้มๆเนาะเบอร์2ออกกลมๆเบอร์3เบอร์4ออกชมพูเบอร์5เบอร์6เบอร์7เบอร์8เบอร์9เบอร์10 11 12สวยทุกสีหนูย้ำนะว่าลิปอันนี้สวยทุกสีปกติขายที่259 บาทเหลือแค่99 บาทเท่านั้นลิป IOU พี่พีไม่ยอมส่งให้เห็นไหม เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้เธอทุกอย่างมันไม่ใช่ปัญหา สีสวยติดโทนใช่ เธอต้องซื้อครบ เธอต้องซื้อครบทุกสีเธอซื้อครบทุกสีในราคาแท่งละ99 บาทเหลือเท่าไหร่เอง1,188 บาท
เบอร์1เหลือแค่15แท่งนะคะ
เบอร์1เหลือ15แท่งสุดท้ายค่ะ เบอร์1เหลือ15แท่งสุดท้ายค่ะหมดแล้วก็คือโซเอาไม่เหลือแล้วนะไม่มีของแล้วไม่ได้ผลิตเพิ่มนะคะหนูยังไม่ได้ผลิตเพิ่มนะ ยังไม่ได้ทำการตลาดแล้วก็ยังไม่ได้ผลิตเพิ่ม แล้วก็จะไม่ขายจนกว่าจะย้ายบ้านแก จนกว่าจะย้ายบ้านเดี๋ยวถามพี่พีทให้ว่าจะขายไหมลิปอ่ะ พี่พีค่ะลิปตกลงมีโปรไหมคะ วันนี้ค่ะหนูขายวันนี้ อ๋อ ล่าสุดผู้ชายถามว่าพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอพรุ่งนี้หา
วันนี้ค่ะ
เราขายก่อนคนอื่นเขาค่ะ เราขายก่อนคนอื่นเขาค่ะ เราจะมาพรุ่งนี้ไม่ได้มันไม่มีวันพรุ่งนี้สำหรับเราค่ะตอนนี้ พรุ่งนี้ทำงานเนาะ เจ็บคอแล้วอ่ะพี่เก่งหนูเสียงดังเหรอ
ยังไม่ถึงครึ่ง
ฮะ
ที่พี่เตรียมไว้ให้
อะไรนะคะพี่เก่งพี่โจเอ้ยไม่ใช่พี่ฟาง
เสียงดังมากค่ะ ได้ยินชัด
<coughs> คอเจ็บไปหมดแล้วอะ พี่เก่งลนลานแล้วเนี่ย
ไม่หลดแล้วของพร้อมที่เหลือหนูขายเลย
มันเป็นหนูไงตอนเนี้ย
แม่จะออกไปข้างนอกแป๊บนึงนะจ๊ะ
หนูจะเอาเครื่องสำอางลดให้รอสักครู่แป๊บหนึ่ง
น่ารักจังเลย คนนี้ อ๋อคุณลุงคนนั้นเนี่ยเขาคล้ายๆร้านเมืองดาวอ่ะ สบู่
แชมพูเราเหลืออยู่แค่กี่เซต
13 เซต10 กว่าเซตค่ะ
ในนี้มันเขียน351คืออะไรคะ
อืม อ๋ออันนั้นมันมีตัวเลือกอยู่ลูกมันมีครีมนวดเดี่ยวด้วยแต่ถ้าเป็นแชมพูบวกครีมนวดเหลือแค่10 กว่าเซต เพราะมันจะมีตัวครีมนวดเดี่ยวด้วย แต่แชมพูเดี่ยวมีเออไม่มีนะ
โอเค
มันจะมีตัวเลือกอยู่ข้างใน
ขอโปรมารีน่ามารีน่าให้โปรไม่ได้ค่ะ contour ปกติ109 บาทเอาให้เท่าไหร่ดี
contour ไหนคะ
ได้หนูจัดให้
เอาอันไหนลูก
ไม่เป็นไร อันนั้นไม่มีตัว test เนาะ
ไม่มีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ